ใหญ่เจ๊พรคนสวย ทักทายจากเลวตะผู้ให้ใหญ่นะคะ ทักทายเจ๊พรคนสวยพร้อมกับหัวใจอบกอดมานะเนี่ยอยากกินน้ำอันเนี้ยไม่ซื้อมาให้กินบ้างเลย สงสัยกระต่ายจะเบื่อเป๊ปซี่แล้วอะ เป๊ปซี่ยังนอนอยู่ในตู้เย็นไม่นั่นเลย อ่าดาวสองฝั่งโขงสวัสดีครับ คุณเลวตะนะคะ ทักทายจากอะดาวสองฝั่งโขงนะคะ อ่ะเจ๊พรคนสวยอ่ะส่งมอบหัวใจ Wi-Fi มาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสามคู่นะคะ หัวใจ Wi-Fi เป็ดน้อยกับกาบน่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวยายน้อยดูก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนใหม่ ขอบคุณเพื่อนใหม่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณดวงตาสวรรค์นะคะ ตอนนี้เหนียวแน่นอยู่กับยายน้อยนะคะยี่สิบเอ็ดล้านดวงตานะคะ ดวงตาสวรรค์นะคะอ่ะยายน้อยขึ้นเวทีมาสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ อยากจะคุยต่อค่ะ แต่ฟ้าฝนมาน้องมาสะกิดให้ใส่ปุ๋ยผักเสี้ยนค่ะ เดี๋ยวต้องไปใส่ปุ๋ยผักเสี้ยนสักหน่อยอ่ะงานถอนงานเกี่ยวสงสัยจะไม่ได้ทำแล้วค่ะ เอาไว้ทีหลังกันแล้วกันเนาะเราเอางานที่ฝนจะมาก่อนค่ะนะคะอาเจี๊ยบซ่าเจี๊ยบซ่าอุ้ยไม่ได้เจอเจี๊ยบซ่าตั้งนานนะคะ เจี๊ยบซ่าบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เชิญค่ะ เชิญเข้าบ้านพักเหนื่อยก่อนค่ะ เดี๋ยวหายเหนื่อยแล้วเนาะยายน้อยจะขออนุญาตลงเวทีค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เป็นยังไงบ้างคะเจี๊ยบซ่าไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะขอบคุณนะคะอ่ะเพื่อนที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะอ่ะยายน้อยอ่ะบอกว่าเมื่อเช้ายายน้อยอ่านสะกดตรงตัวเลยเนาะสออีสิรออาราดออาดา <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจที่แวะมาทักทายนะคะ เจี๊ยบซ่าส่งมอบหัวใจอบกอดมาสามดวงค่ะ นี่สระบุรีบ้านยายน้อยเดี๋ยวยายน้อยเอาเพื่อนลงจากขากล้องก่อน นี่ยายน้อยหมุนให้ดูสระบุรีบ้านยายน้อยค่ะ นี่ท้องฟ้าอึมครึมขนาดนี้เลยค่ะ สระบุรีบ้านยายน้อยนะ เวลานี้นะคะอ่ะน้องเจี๊ยบซ่า เจ โอ ศูนย์ สอง Official <laughs> อ่านถูกหรืออ่านผิดก็ไม่รู้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคำทักการทักทายนะคะยายน้อยสบายดีไหมคะยายตอนนี้นะ ยายน้อยไม่สบายดีเลยยายน้อยไม่รู้ว่านิ้วกลางปลายนิ้วกลางของยายน้อยใส่หนองเนาะยายน้อยก็ว่าเอ๊ะทำไมมันเจ็บทำไมมันปวดจังเลย เพราะว่าอาการเจ็บกับอาการปวดเนาะมันจะไม่เหมือนกันปวดนะมันจะดูดตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนาะส่วนเจ็บมาแค่ไปโดนมันก็อ่าเจ็บแล้ว อันนี้เมื่อวานก็เลยไปจ้องมองเนาะโอ้โหปลายนิ้วชี้ของเออปลายนิ้วกลางของยายน้อยใส่หนองค่ะเสี้ยนตำตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้นะคะ บรรยากาศบ้านยายน้อยสระบุรีตอนนี้ค่ะ ดาวสองฝั่งโขงส่งมอบหัวใจบวกๆมาให้นะคะสองคู่สองคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณนะคะยายน้อยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้ยายน้อยนะคะ ตอนนี้ยายน้อยได้ยี่สิบการกด love กดไลค์กับการขึ้นเวทีสี่สิบสามนาทีนะคะ ดวงตา ดวงตาสวรรค์อยู่กับยายน้อยสิบเก้าล้านดวงตานะคะยายน้อยขออนุญาตลงเวทีนะคะทุกคนทุกท่านยกมือสีชมพูโบกได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนที่อยู่เพื่อนที่สะดวกเนาะส่วนเพื่อนที่อยู่แต่ไม่สะดวกยกมือโบกก็ไม่เป็นอะไรนะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่แวะมาทักทายให้กำลังใจยายน้อยใหม่นะคะ อ่ะขอบคุณที่มารับชมแบบสดๆขอบคุณขออนุญาตมัดรวมขอบคุณเพื่อนที่มาให้กำลังใจแบบสดๆแล้วก็ขอบคุณอ่าเพื่อนที่มารับชมย้อนหลังแล้วก็ขอบคุณดวงตาวิเศษดวงตาสวรรค์ด้านบนด้วยนะคะอ่าอย่างที่ว่าเนาะถ้าพอใจในการส่งงานของยายน้อยนะคะก็สามารถกดติดตามเพิ่มเพื่อนให้ยายน้อยได้นะคะถ้าพูดถึงว่าไม่ถูกใจไม่พอใจการส่งงานของยายน้อยเนาะถึงกดติดตามเพิ่มเพื่อนให้ยายน้อยแล้วก็ไม่มารับชมให้กำลังใจในชิ้นงานของยายน้อยไม่ว่าจะหนังสั้นหนังยาวมันก็จะไม่มีความหมายอะไรสำหรับการกดติดตามนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจบวกบวกขอบคุณหัวใจ ไวไฟ จากดาวสองฝั่งโขงนะคะยายน้อยขออนุญาตลงเวทีนะคะก่อนลงเวทีเนาะขอดูคอมเมนต์ก่อนค่ะว่าคอมเมนต์ค้างหรือเปล่าเนาะ นี่นะคะฝนลมบ้านยายน้อยตอนนี้ค่ะทุกคนนี่นี่ฝนลมบ้านยายน้อยตอนนี้ดูท้องฟ้าบ้านยายน้อยตอนนี้สิคะเป็นยังไง อ่ะขออนุญาตลงเวโอ้ยลืมกดไฮไลท์ลืมกดไฮไลท์ค่ะทุกคนโอ้ยยายน้อยลืมกดไฮไลท์เดี๋ยวทักทายก่อนเนาะก่อนกดเดี๋ยวทักทายก่อนนะคะทักทายให้เพื่อนๆรู้เนาะว่าตอนนี้ขณะนี้เนาะบ้านยายน้อยจังหวัดสระบุรีค่ะเวลาบ่ายสามกว่าๆแล้วเนาะนี่ค่ะฟ้าฝนตอนนี้ค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะฟ้าฝนตอนนี้เนาะก่อนลงเวทีอัปเดตให้เพื่อนดูถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่กรมอุตุพยากรณ์แต่เราก็สามารถรายงานดินฟ้าอากาศพยากรณ์ตอนนี้ได้ค่ะนี่นะคะมาแล้วค่ะขออนุญาตลงเวทีนะคะท่านผู้ชมนี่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 ดาวสองฝั่งโขงยกมือบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะโอกาสหน้า